ก็อยากจะฝากให้คุณพิธาและพรรคก้าวไกลนะครับหยุดครับ หยุดสักทีเถอะครับนะครับหลังจากที่มีคำตัดสินเนี่ยนะครับคุณพิธานะครับแล้วก็พรรคก้าวไกลเนี่ย ก็ได้มีการออกมาแถลงข่าวครับ
ศาลตัดสินให้หยุดแต่ทำไมพวกมึงยังไม่หยุดกันนะนี่กวินพรรคไทยภักดีนะฝากถึงพิธาทำไมมึงไม่หยุดกันสักทีวะ นะไอพิธานะมึงจะมาแถลงการ ข่มขู่ศาลข่มขู่กษัตริย์ข่มขู่ อะไรสารพัดเลย นะ บอกเอ้ยถ้าตัดสินอย่างนี้จะมีผลกระทบต่อดุลยภาพของสถาบันกษัตริย์กับประชาธิปไตยโอ้โห นะมึงยังไม่หยุดอีกเหรอ มึงควรจะหยุดได้แล้ว <laughs> นะนอกจากไอ้พวกนี้ยังไม่หยุดแล้วไอ้ขบวนการด้อมส้มยังไม่หยุดนะยังมีการไปอะไรนะไปจุดพลุอยู่ตรงไอ้กำแพงที่เชียงใหม่อ่ะ นะไปจุดพลุไป โอ้เวกโวยวายนะ ไปปีนกำแพงก็ <laughs> ไม่หยุด ยังไม่หยุด นะคือมันดื้อแพ่งคือมันไม่ยอมกระบวนการยุติธรรมคือมันไม่ยอมอ่ะนะไอ้แบมตะวันยังไปขอขมาอะไรยังไปทำนะไปแซะศาลอะไรบอกโอ้หนูล้มล้างด้วยกระดาษแผ่นนี้หนูล้มล้างด้วยกระดาษแผ่นนี้อะไรของมันอยู่เลย ยังไม่หยุดอีกอ่ะ เนี่ยปิยบุตรยังไม่หยุดเลยปิยบุตรบอกเฮ้ย ลบออกทำไมลบนโยบายออกทำไม นะป๊อตดีว่าป๊อตดีว่า โอ้ยคนพวกนี้ นะครับมันไม่หยุดหรอกนะไอ้คนพวกนี้มันยิ่งบ้ายิ่งคลั่งยิ่งสติแตกยิ่งนะ แล้วมีการปลุกระดมในโซเชียลนะตอนเนี้ย นะบอกยิ่งยุบยิ่งเกิดใหม่นะ มีการใช้เพลงหากคุณได้ยินเสียงเพลงกระหน่ำนี่คือฝีเท้าของมวลชนนี่ขบวนการ IO ด้อมส้มนี่เริ่มปลุกระดมกันแล้วในโซเชียลอ่ะ ยังไม่หยุดเลย นะไอ้ขบวนการนักศึกษาไอ้ก้าวมหาลัยยังบอกว่ากฎหมายต้องแก้ได้ทุกมาตรานะไอ้พวกด้อมส้มนี่ออกมาทำคลิป TikTok เต็มหมดเลยบอกเอ้ยยุบแล้วก็เลือกใหม่ยุบแล้วก็เลือกใหม่ที่บ้านมี5เสียงเดี๋ยวเลือกหมดเลย ยังไม่หยุดอีกอ่ะ <laughs> เอ้ยนะครับ นะเอาอะมึงจะเลือกใหม่มึงจะเลือก มึงยิ่งยุบยิ่งเลือกมึงก็เลือกไปเถอะนะมึงอยากจะเลือกอะไรมึงก็เลือกไปเถอะ นะเดี๋ยวมึงก็โดนยุบอีกมึงมีพฤติกรรมอย่างเงี้ย นะมึงมีพฤติกรรมที่แบบนะ ไอ้พวกนี้มันต้องการล้มล้างไงมันก็เลยไม่ยอมหยุด นะมันอยากจะล้มล้างมึงเป็นอะไรนักหนา นะครับ ไม่แตะได้ไหม1-2ไม่แตะได้ไหม นะ เลิกยุ่งได้ไหมไม่ได้ บ้าคลั่งกันไปหมดแล้วตอนนี้มันล้างสมองด้อมส้มกันเต็มประเทศไปหมดแล้วตอนนี้ครับ นะ ยิ่งยุบมันก็ยิ่งบ้ายิ่งคลั่งนะ ยิ่งยุบมันก็ยิ่งโตไปเรื่อยเปื่อยนะครับ นะต้องให้มันเป็นนายกนะมันถึงจะรู้สึกให้มันเป็นนายกไปซะสมัยหน้า ถ้ามันไม่ยุ่งกับ1-2นะก็ให้มันเป็นไปซะ นะ พรรคอื่นไม่ต้องลงสมัครหรอกให้มันชนะไปเถอะ เอาสังงั้นเอาอย่างนั้นไปเลย นะพรรคอื่นนะไม่ต้องลงสมัครหรอกให้มันชนะไปเลย นะให้มันเป็นรัฐบาลพรรคเดียวไปเลยไม่ต้องมีฝ่ายค้านหรอก นะดูสิมึงจะบริหารประเทศแล้วมึงจะมีความแตกแยกมึงจะมีความ นะขายแผ่นดินขายประเทศชาติอะไรไหม นะมึงจะยกเลิกทุกสิ่งทุกอย่างอะนะ มึงจะยกเลิกเกณฑ์ทหารมึงจะยกเลิกนั่นยกเลิกนี่มึงจะมีเลือกตั้งอบต.เลือกตั้งอบจ.เนี่ยเลือกตั้งท้องถิ่นอะไรของมึงเนี่ยนะมึงจะมีการเลือกตั้งอะไร แต่ละจังหวัดอะไรของมึงเนี่ยนะมึงทำเลย อยากรู้ว่าพวกมึงจะนะ ทำประเทศชาติแตกแยกขนาดไหนมึงทำไปเลย เหนื่อยใจกับไอ้พวกคลั่งเนี่ยส้มคลั่งเนี่ยโอ้ นะครับประชาธิปไตยแบบไร้จริยธรรมก็ได้คนอย่างนี้แหละมานะตามที่ท่านพุทธทาสท่านบอกไว้ นะ มันคงหยุดไม่ได้หรอกนะกระแสสายธารในพวกด้อมส้มเนี่ยนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ